มาลงมาลงแล้วลูก แล้วลูกมา คือผมเข้านี่เขาไม่มีปัญหานะครับดู ไม่ได้ระแวงอะไรเห็นไหมฮะเนี่ยก็เข้าได้ปกติ
พุ่งเลยอะล็อกพุ่งเข้าไปหาแล้ว
ทีนี้พี่เอ๋อย่ามาทางนี้พี่เอ๋อย่าเสียงมาข้างหน้าพี่เอ๋เข้ามาลงทางนี้ดู
ได้ลุกเลยแหละ
ก็ จะให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าถ้าพี่เอ๋เข้ามาแกจะลุกไง พี่เอ๋มาเดี๋ยวนี้พี่เอ๋มาทางนี้ อย่าไปป้อนตรงนั้นนะพี่เอ๋อันตราย เห็นไหม ถอยเลยถอย
เห็นไหม
เห็นไหมฮะ
จะลุกทันที
ให้เห็นเลยว่า ไม่ได้เลย
ถ้าพี่วีอยู่ยัง ป้อนได้ ถ้าคนอื่นเข้าไปเนี่ย
ใช่
ทันทีครับ
ใช่ครับ นี่อันนี้ที่แกลุกไม่เร็วถ้าผมอยู่ เหมือนมีผมกันไม่อยู่แกก็กลัวว่าจะโดนเรา น้องตาก็อยู่แต่ถ้าพี่อยากไปอยู่คนเดียวนะโอ้โหพรวดเลย นะครับ นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ความมหัศจรรย์นี่ให้เห็นกันสดๆเลยนะครับให้เจอกันต่อหน้าเลย น้ำมันไม่มีนะครับนะพี่เอ๋น้ำมันมีไหม
ไม่มี
ไม่มีน้ำมันครับ ที่อันท่าอะไรก็ไม่มีนะครับ
ยังไม่ไหล
ใช่แล้วปกติพ่อพายอย่างที่ทุกคนมาก็ จะไปถ่ายรูปจะไปกอดจะไปอะไรได้หมดเลยนะครับนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของช้างเผือกจะมีสิ่งเหล่านี้อยู่ นะครับก็ มาบอกเล่าพี่น้องประชาชนกันอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้กี่ท่านอยู่ในไลฟ์
283ท่าน
280ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปก็ขึ้น นะครับ อ่ะโอเคครับ
บน
ได้แค่นั้นแหละ
ก็นานๆไง ฮะ เป็นอะไรพ่อ ฮะ เป็นอะไรครับ
พี่เอี่ยวไม่ใช่เฉพาะทุกคนเลย ไม่ใช่เป็นเฉพาะพี่เอี่ยวนะคนนอกอ่ะที่ไม่ใช่พวกเราอ่ะที่อยู่ในเนี้ยนะ หมดเลย ไม่ได้เลย อาการออกหมดเลยเข้าใกล้นี่คือวนหูผึ่ง ออกอย่างนี้หมดเลย นะครับแต่ดีขึ้นพอเอาตะขอไปก่อนดีขึ้นหน่อย แต่พี่เอี่ยวมาถึงที่แรกนี่คือแบบ กลาง90 องศา แล้วดูโป่งลมเลยโอ้โหดูตอนนี้โป่งแบบว่า แข็งโป๊กเลยนะ
ไม่ให้กินแล้ว ไม่ให้จับ ไม่ให้กิน
จับแล้วไงเมื่อกี้ได้จับแล้วไง
จับนิดเดียวเอง จริงไหม ฮะให้จับไหมครับ ไหนเสียงล่ะ อ๋อให้จับบอก
แต่ยังดีนะนอนไม่จับ
อ๋อให้จับบอกครับ โอ้ ขอให้มีโชคเด้อ มีโชคไหมครับ โอ้ มีโชค รางวัลใหญ่ใช่ไหมครับ โอ้ สาธุ ขอให้ผมได้รางวัลใหญ่เด้อ ได้ยินไหมพ่อ ผมได้รางวัลใหญ่ไหมครับ โอ้ สาธุ ให้ผมได้รางวัลใหญ่เด้อ รวยด้วยรวย รวยไหมครับ โอ้ รวยบ่ครับ โอ้ ครับ สาธุ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไหมนี่ โอ้ ถูก ถูกบ่ ถูกบ่ อู้ ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะ ถูกไหมครับ โอ้ รางวัลใหญ่เลยนะนี่ โอ้ รางวัลใหญ่เลยนะนี่ สาธุ สาธุ สาธุ
ได้ยันหัวเลย
<laughs>
ดูเด้อรูปได้ยังหัวเลย
เดินได้ยัง
ใช่ไหมพ่อ ผมถูกหวยใช่ไหมครับ ถูกไหมครับ
พี่เอ๋ที่ผมว่าอยากเข้าเนี่ยพี่เอ๋รู้ไหมว่าเขาเร็วมากไง
ถูกไหมครับ
โคตรเร็วเลยพ่อเอกอีก ถ้าอยู่ระยะนี้นะ
บอกก่อนแล้วผมถูกหวยไหม
ระยะนี้นะนี่
ถูกไหมครับ เอ๊ะทำไมไม่บอกอ่ะ
เป็นดิฟยกขา
<laughs>
ภาพจำลอง เหตุการณ์จำลอง
เกิดกัน
เอาใหม่พี่ตั้มเหตุการณ์จำลอง
ไปดู หมุนเร็วมากขนาดสองเท้านะ โยกแบบโอ้
ยกขา
ดิฟไปเลยอ่ะ
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่
พี่เอา แล้วขอนี้เก็บไว้ตลอดชีวิตนะอย่าเที่ยวไปขายทำไมใครนะ แล้วขอนี่ เกาะช้างเผือกนะครั้งหนึ่ง
นี่
ป้าเอาเบียร์สี
อันนี้ก็พ่อพาย
มีเบียร์เนาะ
อ๋อ
ลุง
ก็มีตัวไหนมีแบบไหนบ้างก็แจ้งมา แบบสีเหลืองนี่ลายไหน ขวดไปซื้อน้ำไปซื้อน้ำ
นี่ก็
พี่อยากกินเบียร์ไหม
สวยไหมคะ FC พ่อพายเอกชัยนี่ก็ แล้วแต่นะคะเราไม่ได้บังคับกันใครเชื่อใครศรัทธาส่วนเราก็ ศรัทธาท่านเนาะเชื่อ บารมีของพ่อพายเอกชัยของช้างเผือกนะคะช้างเผือก
มันของก่อนขึ้นไปนอนไง
โอเคค่ะเจอกันค่ะ FC
ตอนเช้ามันพักไงมันก็เลยของ
กินน้ำ
ไปนอนจ้ะ
หลวงพี่เขาจะให้กินน้ำนะคะ คล้ายๆว่า คือยังไม่ถึงอ่ะ ประมาณเหตุการณ์ถ้าใครที่ติดตามเกี่ยวกับช้างนะคะ ก็อาจจะรู้เนาะประมาณว่า ยังไม่ถึงเวลาที่ท่านจะตกมัน แต่วันนั้นอยู่ดีๆนะคะ ก็มีน้ำมันแล้วก็ไม่ให้ใครเข้าใกล้คนนอก มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าปาฏิหาริย์นะคะ ที่น่าเชื่อ ประมาณนั้น ก็ปกติก็คือท่านจะตกมันเดือนหน้านะคะ กันยา แต่เนี่ยแต่น้ำมันวันนั้นไหลก็
สวัสดี
หายไปเลยน้ำมันก็หายน้ำมันไม่ลง
น้องชาวเรือ น้องเนาะวันนี้อยู่กับทางครับ
น้ำมันก็ไม่มี
สวัสดีวันจันทร์ครับน้องครับเนาะ
โอ้ยอิจฉาเนี่ยไปหามีแต่เบิ่มเบิ่ม
เมื่อคืนนี้ไปตีหนึ่งแล้วไปกับพวกเศรษฐี